สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมพูดถึงคำถามที่ว่า How would you like your steak? How would you like your steak? ซึ่งมีความหมายว่าคุณต้องการเนื้อสเต็กย่างแบบไหน เป็นคำถามที่บริกรที่ภัตตาคารต้องถามเมื่อฝรั่งสั่งสเต็ก เพราะย่างได้สามแบบด้วยกัน ต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกัน วิธีสั่งและรับประทานเนื้อสเต็กนั้นนะครับ บางคนชอบสเต็กที่ย่างพอสุก หรือย่างจนเกือบแห้ง และยังมีคนที่ชอบชนิดย่างจนสุกสนิทเลย ทั้ง สาม วิธีนี้เรียกว่า rare medium กับ well done rare R A R E แปลว่าย่างเล็กน้อยถึงสุกนะครับ rare ส่วน medium คือปานกลางครับ medium และ well done well done คือย่างจนสุกสนิท ดังนั้นเมื่อถามว่า how would you like your steak ต้องพร้อมที่จะรับคำตอบว่า rare medium หรือ well done ลูกค้าบางคนจู้จี้กว่านี้อีกนะครับ เขาจะสั่ง medium rare หรือระหว่าง rare กับ medium หรือ medium to well done หมายถึง medium จนถึง well done แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพียงแค่จำสามคำนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ คือ rare medium และ well done.